สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถปี หกสอง นะคะ ตัวนี้ใช้งานน้อยค่ะ เก้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ และโรตารี่จอบหมุนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ สวยมากตัวนี้นะคะ เดิมๆทุกจุดนะคะ สภาพนางฟ้าเลย ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆค่ะ สำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ มาดูชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สภาพสวยเลย เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เกียร์ shuttle ที่มือนะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ ดูสีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยๆ สดๆ เลยนะคะ ลูกค้าใครที่หาอยู่นะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกสอง นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางสวยมากๆ ยางหน้ายางหลัง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ เลยนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาดูด้านหลังของรถนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ มาพร้อมโรตารี่จอบหมุนนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม สภาพสวยเลยตัวนี้ นี่ค่ะ ปี หกสอง เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ บอกเลยสภาพดีมากๆ แล้วก็รถค่อนข้างใหม่เลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ รถปี หกสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ